ดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจเปิดเผยระหว่างได้รับรางวัลเข็มเกียรติยศจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศิษย์เก่าจากคณะเศรษฐศาสตร์การคลังและเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศว่า นอกเหนือจากบทบาทของอาจารย์ผู้ให้ความรู้ยังมีบทบาทสำคัญทางการเมืองมาหลายวาระซึ่งหนึ่งในนั้นคือตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเขาผู้นี้ได้รับการยอมรับถึงความสามารถรอบด้านที่บ่มเพาะจากประสบการณ์อันยาวนานรวมถึงการเป็นคนต้นแบบและแรงบันดาลใจที่ดียิ่งในการอุทิศแรงกายแรงใจเพื่อสร้างคุณประโยชน์มากมายให้สังคมรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดของผมในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ว่าที่คุณได้รับรางวัลเกียรติยศจากมหาวิทยาลัยที่คุณจบมาเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตเรากับการทำงานทั้งหมดมีคุณค่าต่อสังคม นอกจากนี้ดร.สมคิดยังระบุอีกว่าผมเข้าเรียนธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสิบหก พอดีกับเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาและเรียนจบในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านเหตุการณ์ หก ตุลาขณะนั้นธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีบรรยากาศทางการเมืองสูงมากพออยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นถึง สี่ ปีเต็มมันทำให้คุณมีโอกาสซึมซับข้อมูลใหม่ๆที่อยู่นอกห้องเรียนรับรู้ปัญหาของสังคม ดร.สมคิดระบุอีกว่าในยุคนั้นคุณจะท่องกลอนบทนี้ได้เลยฉันเยาว์ฉันเขาฉันทึ่งฉันจึงมาหาความหมายฉันหวังเก็บอะไรไปมากมายสุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียวหมายความว่าเวลาคุณเรียนหนังสือคุณอย่าฟังแต่เลคเชอร์คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมเข้าใจในปัญหาที่แท้จริงของประเทศสิ่งที่เราเล่าเรียนคือความรู้แต่จะเอามาใช้อย่างไรกับความเป็นจริงของประเทศมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการใช้ปัญญา ดร.สมคิดระบุต่ออีกว่าตอนนั้นผมอยากเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นผมว่าต้องกล้าเข้าสู่การเมืองอย่าหลีกหนีการเมืองถ้าเราไม่พยายามส่งเสริมคนรุ่นใหม่เข้าไปการเมืองมันก็ไม่ดีต้องเอาคนดีๆให้เข้าไป ดร.สมคิดยังทิ้งท้ายว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่คุณรวยแค่ไหนและไม่ได้วัดกันที่คุณมีตำแหน่งสูงมากแค่ไหนตำแหน่งเป็นของนอกกายขึ้นแล้วก็ลงได้มาได้ก็ไปได้แต่เราวัดกันที่ว่าทั้งชีวิตของคุณคุณสร้างคุณค่าอะไรให้กับสังคมบ้าง